วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันแกเมื่อวานแดดไม่มีฝนตกมืดตื้อๆดูวันนี้แดดเปรี้ยงเลย แต่ว่าก็หนาวเหมือนเดิม อาทิตย์นี้กบบอกสามีอยู่เป็นเพื่อนสองวันแล้ว <laughs> เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะทุกคน โอเค ไม่รู้ว่าทำอะไร ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรจุดหมาย ไร้ร่องไร้ไร้จุดหมาย เดี๋ยวกบ ถ้ากบไปไหนจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ คุณอำนาจสวัสดียัง <laughs> โอเคค่ะ แดดแรงมากวันนี้ ผิดจากเมื่อวานมากเลยนะทุกคน นี่เวลา สิบโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ดูความแดดดิ สุดยอดไหมคะทุกคน ผิดจากเมื่อวานมาก เมื่อวานนี้ เฮ้ย ทั้งฝนทั้งลม แต่ว่าแดดก็ยังมีลมเห็นไหมคะ ต้นไม้มัน ทุกคนกบจะให้ทุกคนดูว่าเขาเอาหญ้าออกไปแล้ว แล้วเขาก็เอาหินมาแทนที่ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรยังไง <laughs> ดูค่ะ หญ้าที่เคยมีตรงนี้มันไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนจ๋ามันหายไปแล้ว ไม่มีแล้ว แต่เขาเอาหินมาไว้ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ จริงๆวันนี้กบจะไปตามหาหมวกแหละค่ะทุกคน เรื่องของเรื่อง เมื่อวานที่กบไปมันไม่มีหมวกนะคะ มันไม่มีหมวกที่กบต้องการ อากาศหนาวต้องการหมวกใส่ <laughs> แต่ไม่มีหมวกที่เราต้องการไม่มีไซส์ ที่เราต้องการก็ไม่มีไซส์ที่เราไม่ต้องการมีไซส์แต่ไม่มีที่เราต้องการ กบก็จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ระวังนะ โอเคไปกันเลย แดดแรงได้ใจจริงๆ ผิดจากเมื่อวานเลย ดูความแดด ผู้ชายถือเสื้อใน ผู้ชายถือเสื้อชั้นใน <laughs> ไปจ่ายตังค์ให้เมียค่ะ The best husband ของตัว ยี่สิบแปดเหรียญนะคะทุกคน ไป ไปช้อปปิ้งต่อกัน ที่นี่คือ Town Square นะคะทุกคน หนาว หอม หอมเหมือนหมู หอมเหมือนหมูสามชั้นน่ะ ที่รักย่างบาร์บีคิวกินกับน้ำจิ้มเหมือนเกาหลีอ่ะ เดินไปดูหมวก โอ้ยหนาวมาก ดูหมวกร้านนี้นะคะ L I D S เนี่ย
เออมากินนั่นน่ะของนี่เรากินผักเยอะ
พอดีขับรถผ่าน เดี๋ยวเข้าไปจะเข้าไปดูก่อนนะคะทุกคน มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่มีค่ะ <laughs> โอ๊ย ไม่มีหมวกที่เราต้องการนะแกทุกคน โอเค ไป กบมาร้าน อีกหนึ่งร้านที่ตรงข้ามกับ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะทุกคน สามีก็ไปซื้อเสื้อให้ ตอนนี้ไปจ่ายตังค์ให้กบอยู่ คน อยากได้หมวกมาแล้วเครื่องบินมาแล้วให้ดู <laughs> ไม่ได้หมวกอีกแล้วค่ะทุกคนจ๋า ทำไมหมวกหนูมันหายากจังเลยเนาะ หนูไม่เข้าใจ
ไปได้ไหมไปไหม กี่โมงเย็น
ไม่กบซื้อเสื้อของอ่านว่าอะไรคะคุณอำนาจ นาเนวี่
แก่แก่ทหารเรือ
ทหารแก่
เออแก่ทหารเรือ
เนี่ยเสื้อเสื้อเสื้อทีเชิ้ตไอ้เสื้อสีขาวธรรมดาเนี่ยแหละทุกคน นี่เสื้อยืด สีขาวที่แบบธรรมดาธรรมดา ติดป้ายไว้สิบหกเหรียญ สิบหกเก้าเก้า ทีนี้เสร็จ ในเสื้อเนี่ยสิบหกเก้าเก้า แต่ป้ายอะที่อยู่บนเสื้อน่ะสิบสองเหรียญ ทีนี้ นางก็เอาไปจ่ายให้กบแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ เขาอะยิงเข้าไปบาร์โค้ดยิงเข้าไปมัน มันอยู่ในราคาสิบหกเหรียญน่ะ เนี่ยมันก็อยู่ราคาเต็มทีนี้กบบอกสามีกบว่าถ้ามันอยู่ในราคาเต็มอ่ะกบไม่เอานะ กบเป็นคนที่ ลดเหรียญสองเหรียญก็อยากได้ให้มันลดนะเนาะทีนี้เสร็จปุ๊บ นางก็ไปบอกเขาว่าฉันเห็นป้ายมันในราคานี้เขาบอกพาฉันไปดูสิ แล้วยังไงต่อทีละ พอพาไปดูเสร็จปุ๊บเขาว่ายังไง
ซื้ออะไรกับบ้านอ๋อครับกระเป๋าเปิดนะ แคชเชียร์ข้างบนบนอะไร
แล้วแล้วเขาจะไปเอาป้ายสิบสองเหรียญลงเหรอ
คิดว่า
ก็เขาไปเขาเป็นคนไปติดป้ายเองสิบสองเหรียญเองใช่ไหมแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าเนี่ยเราอ่ะเห็นป้ายมันลดราคาสิบสองเหรียญเราเห็นป้ายนั้น แต่จริงๆเสื้อมันมันราคาสิบหกเหรียญ ทีนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนกับเขาตกใจเขาขี่เข้าไปแล้วเขาก็ตกใจบอกว่ามันไม่ใช่ราคาที่เธอพูดแต่มันเป็นราคาสิบหกเหรียญมันไม่ใช่ราคาสิบสองเหรียญที่เธอพูดทีนี้สามีก็บอกนี่ไงไปดูป้ายสินางก็ไปดู ไปดูเสร็จปุ๊บนางก็นั่นแหละนางก็ให้ในราคาสิบสองเหรียญแต่นางก็จะไปเอาป้ายสิบสองเหรียญลง แต่ก็ขายสิบหกเหรียญเท่าเดิม <laughs> อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็ เอช แอนด์ เอ็ม นะทุกคน เอช แอนด์ เอ็ม ก็ได้เสื้อ มาสองตัว เป็นเสื้อใน เสื้อในตัวนี้กบเคยซื้ออะแบบเนี้ย two pack เครื่องบินมาอีกแล้ว two pack ในราคาตอนนั้นที่กบซื้อมีสีกบซื้อในสีเขียว มีเป็นสีเขียวขี้ม้ากับสีขาวสองตัวในราคาเจ็ดเหรียญ two pack นะคะ ทุกคนทุกอย่างสไตล์เดียวกันเลย สไตล์เดียวกันเหมือนกันเป๊ะ แบบนี้เหมือนกันเป๊ะ ทีนี้กบก็เลยอยากจะมาซื้ออีก แต่ว่าราคาที่กบได้ไปน่าจะเป็นลดราคา โชคดีมาก อันนี้กบซื้อในราคาตัวเดียว สิบสามเหรียญ อันนั้น two pack เจ็ดเหรียญสองตัวเจ็ดเหรียญ อันเนี้ยตัวเดียวสิบสามเหรียญเออเอาสามีบอกเอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะ โอเคกบชอบมันมันใส่สบายดีทุกคนมันเป็นผ้าแบบเนี้ยมันใส่สบายแล้วก็เสื้อ วันนี้ได้เสื้อสีขาวมาสองตัว เสื้อตัวนี้ก็อยู่ในราคา เป็นเสื้อกล้ามธรรมดา เท่าไหร่สิบสามเหรียญเหมือนกัน เสื้อเสื้อตัวเดียว เสื้อในตัวเดียวสิบสามเหรียญ เสื้อกล้ามตัวเดียวก็สิบสามเหรียญ เอช แอนด์ เอ็ม กบจ่ายไปยี่สิบแปด แล้วก็เมื่อกี้เสื้ออยู่ที่สิบสามเหรียญนะยี่สิบแปด ก็ประมาณนี้ จริงๆอ่ะอยากได้หมวก แล้วก็อยากมาดูเสื้อ crop อ่ะ กบอยากได้เสื้อ crop มากเลยนะ กบดูทำไมกบไม่เข้าใจบางเว็บไซต์น่ะทำในเว็บไซต์เนี่ยทำไมมัน มันถึงมีเสื้อสวยๆเยอะ แต่พอเข้ามาในร้านเข้ามาใน store อ่ะ มันไม่ค่อยมีอ่ะ กบไม่เข้าใจนะ แล้วก็ในเว็บไซต์อ่ะ ราคาเซลล์เอ้ยใช่ราคาถูกกว่า แต่พอมาในร้านกลายเป็นราคาแพงกว่าแอบงง คุณสามีไปไหนเงียบเจีย
ต้องสั่งในแอปมั้ง
เออ หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ คิดดูทุกคนกบอะก่อนที่กบจะมาเนี่ย กบก็ดูในแอป แอปของเขาอะเสื้อผ้ามันก็เสื้อผ้าสวยๆเยอะมาก แล้วก็ราคาไม่แพงเลย แต่พอแต่พอเรามาคืออะกบอะทำไมกบถึงมาในร้าน บางครั้งเราอยากจับดูบางครั้งอยากจับดู อยากมาลอง อยากมาจับดูอะไรแบบนี้ บางครั้งสั่งสั่งเสื้อผ้าที่ที่นี่ บางครั้งเรา บางครั้งเราใส่ไซส์นี้แหละ แต่พอเราสไตล์เสื้อแบบนี้ส่วนหนูกบใส่ไซส์ S พออีกสไตล์หนึ่งกลายเป็นกบต้องใส่ เอ็กซ์ เอส อย่างเงี้ย มันคือก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อเสื้อผ้าออนไลน์เพราะกลัว ถ้าไม่มั่นใจอย่างเช่นกบอะซื้อไอ้ของเมซีอะกบก็มั่นใจเพราะว่าสมมติว่ากบส่วนมากกบจะสั่งพวกเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวอะไรแบบก็กบก็จะรู้ไซส์ว่าไซส์อะไรใช่ไหมแต่แบบเนี้ยเสื้อผ้าแบบเสื้อกล้ามแบบเนี้ยเราไม่รู้ไงทุกคนว่าเสื้อที่เราใส่เนี่ยมันจะเป็นไซส์ไซส์อะไรอะไรแบบเนี้ยเออนั่นแหละ อยากจะได้หมวกแต่ไม่ได้หมวกเสียใจอะร้านหมวกคือหมวกมันมีมันมีมันมีเยอะแยะแหละทุกคนหมวกทำไมจะไม่มีมีเต็มไปหมดแต่หมวกที่กบอยากได้มันไม่มี กบเคยกบตอนนั้นสมัยนั้นน่ะ เมื่อหลายปีที่ผ่านมากบมีหมวกใบหนึ่งกบก็ให้เพื่อนไปแล้วแหละ แต่ว่าสมัยนั้นคือเราออเดอร์แล้วมันก็ออเดอร์เนาะที่รักเราออเดอร์แล้วก็ไปรับเองในร้านเนี่ยออเดอร์ให้เขาอะไปส่งที่ร้านแล้วก็ไปรับมันก็โอเค แต่พอตอนนี้เหมือนกับไม่มีเธอต้องไปเธอต้องออเดอร์เอง แต่พอเราเข้าไปในออเดอร์มันไม่มีไซส์ที่เราอยากได้ กบอะในกบเป็นคนไม่ค่อยเรื่องมากนะ แต่บางอย่างก็เรื่องมากเรื่องมากก็ไม่เข้าใจ คือถ้าเราสั่งมาแล้วอะที่เราไม่ชอบ เราก็ใส่เราก็ใส่เราก็รู้สึกไม่ชอบ เราก็รู้สึกไม่ไม่ชอบเลยแหละ แต่เราได้ใส่นะทุกคน แต่ว่า พอเราสั่งมันก็ไม่มี <laughs> โอ๊ยน่าเบื่อ เมื่อวานอยากได้หมวก Under Armour กับสามีก็ไม่ได้อีก อยากได้แบบเขาเนี่ย
งั้นพาไปอยู่นี่
เออเออก็ได้ จะไปเหรอ นางก็จะพาไป โอเค ทุกคนเดี๋ยวกบจะไป กบก็จะจบคลิปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวกบก็จะไปไปดูหมวก Under Armour ซิ ถ้ากบเจอกบก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะ แต่ถ้าไม่เจอก็จบคลิปไปเลยแล้วกัน กบก็ไม่กบก็วันนี้กบก็พาทุกคนมาอีกอันนึงมาตามหาหมวก แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมวก แต่ก็จะไปดูอีกที่นึงเป็นอะไรที่เรา
ก็ไปในมอนี่แหละเนาะ
ไปในมอใหญ่ ๆ นะคะ ทุกคน แต่ว่ากบก็จะจบคลิปเลยแล้วกันนะ กบก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชม คุณอำนาจอยู่ไหน ขอบคุณด้วย <laughs> โอเคค่ะ กบพูดมากเหลือเกินไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยได้แค่เสื้อแค่นี้เอง โอเค กบไปแล้วบ๊ายบาย อันนี้อร่อยจริง อร่อยมาก เอาไปสามมาเลย อร่อยจริง ๆ นะทุกคนเนี่ย มันอร่อยจริง ๆ แล้วทาร์ตไข่กบก็เอาไปสองอัน เราลองนี่ไปเอานี่ไปกินอีกอันหนึ่งก่อนกลับบ้าน แวะซื้อขนมแล้วก็จะแวะซื้อชาไข่มุกเหมือนเดิมค่ะแต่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 ชูแวะซื้อ Tiger Sugar ค่ะทุกคนชึบมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านกันได้ Tiger Sugar ขนมแล้วก็เสื้อผ้า แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย